สวัสดีครับทางโซดา แฟมิลี่มาแล้วครับคือไปรีบอิหยังอยู่นั่นมานี่ ยังไงดูเดียดบ่พอลง
โอ้ยจัง
จังเลยท่าน
มือแตกไปแล้วนี่
มันแดด
คักบ่คักแดดกระแดด
เอาเอาผมติดตั้งกล้องไว้นะครับ แดดก็แดดเลยครับมือนี่โอ้ ผมกับมาตอนบ่ายครับตอนเช้ามันไม่ได้อยู่ยากเวียกอยู่เลยครับ
อืมอยากเฮ็ดหยัง ตอนเช้าก็เลย
ตัดขาด้วยครับเมื่อเช้า
ก็ซักขาแล้วครับ
โอ้มื้ออื่นมื้ออื่นผมก็จะได้หยุดซักเสียฝายกันอยู่ครับ
ปวดแขนเลยบ่มันหยังเลย
<laughs> เมียว่าซักไง
คือบ่เอ็นมันเป็นหยัง
เนี่ยว่าซักไหน
คือจังการเนี่ยสักที
เมื่อเดิมหัวแข็งแล้วครับ
<laughs> เกิดแล้วเอิ้นเขาบ่อยู่เว้าได้ว่าเอิ้นแน่นอนขนาดเด้อ เต้า <laughs> ได้กินน้ำบักพร้าวหลายตัว
นั่นเริ่มหัวตีแล้วครับ
เด็กแข้งนึงก็ไปกินต้นน้ำบักพร้าว
แดดนี่แห้งเลยครับว่าเป็นธรรมดาแดดเท่านี่
บ่ปึง ตาแตกดู
แดดมือนี่ พักก็คู่มือ
อืม เอากันละ
นั่นกินน้ำบักพร้าวได้มันขึ้นคิดกันอยู่นี่ก็ได้
บ่ปึงสิ บ่ปึง
มันบ่ปึงไหม เฮ้ย แล้วก็ ทำชัดเจนมันอยู่เขตนี่เอานี่มันหูจักดีไปยังเลย
แม่นแม่นโม่ดนพยอ่อน
ยันด่าง
ขาดก็หลังนั่นอันนั้นอีก ขาดก็อันนั้นอีก
ศูนย์ยางหยังศูนย์เสียกับ ไปใช้ โอ้สีโล่งกลางด่างแล้วบัดนี้ได้โซนน้ำนี่ดอกบัดนี้
ทำงานโดนแล้วเนาะ
อ่อนเอาไว้แล้ว
น้ำมันนะครับ
อ่อนแห้งนะครับมือนี่
น้ำไหมคนมาสุดา
ไปยัง
น้ำก็
เนี่ย ตาย ยังงัดแห้งเลย งัดออกเพราะมันหนีบดินขึ้นมาเชื่อ
ระวังเบ็ดนะเด้อระวัง
แล้วมันก็หัก
ครับผม
เฮ้ย
นี่เรียบร้อยครับเรียบร้อย
โอ้ก็จากโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปหลุมหนึ่งเอ้า คุณครับพอเราลงกลางด่างคุณนะครับคุณพูนนะ มันห้อนในบ่มันได้เหรียญน้ำ คุณ เดี๋ยว
อ้าว
หาเบิ้งยำเพิ่นลอยขามสาไปเด้อครับ ลุยครับลุยเลยตอนนี้ ใกล้แล้วครับใกล้ประสบความสำเร็จแล้ว
เห็นนั่งอยู่นะครับท่าน
เว่าหลายว่าได้ครับเมีย
แตกแล้วครับท่าน
มีโอทีโดนให้
แดดไม่เกิดกับนี่หรอกครับท่าน กระสอบยังเพื่อน ไปซื้อกันเลยทีมัน
พอไหม
มื้อวานนี่แฮงเดือดนะครับแดดโอ้ยงามนะครับ
ว่าจะ
ฟัง
ท่านได้เลี้ยวนะครับนี่แค่ทางข้างกับทางหน้านะครับเหลืออีกข้างนี้ครับทางหลัง
โอ้ สุดยอด
สุดยอดน้ำแห้ง
แม่นที่ก็อยากแม่นแล้ว แม่นว่า
คนง่ายอยู่ว่าดินอยู่นี่ ครับคลิปนี้ไปก่อนครับฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับขอบคุณครับ
คนอันนั้นอยู่
ที่เบิ่งคลิปย้อนหลังให้นะครับ กลางดางทิมไว้นะครับนี่ ถ้าเบิ่งมื้อแลงครับตอนเลิกงานลงร้อยยักบาทอยู่ครับนี่ไปก่อนครับ